นี่คือ Energy Analytics นะครับ ซึ่งประกอบด้วย GENESIS หกสิบสี่ นะครับ แล้วก็ส่วนขยายที่ใช้ในการบริหารจัดการพลังงาน ส่วนนี้จะเป็น raw data นะครับ ก็คือข้อมูลที่ได้จากมิเตอร์นะครับ อันนี้ก็จะเป็นข้อมูลทุกช่วง สิบห้า นาที อันนี้ก็เป็นข้อมูลในแต่ละชั่วโมงนะครับ เมื่อเราเมาส์ไปชี้ก็จะแสดงค่ากิโลวัตต์อาวของแต่ละชั่วโมงที่คำนวณได้ ลักษณะการออกแบบนะครับ เราสามารถออกแบบโดยใช้โครงสร้างที่เหมาะกับองค์กรของเรานะครับ ก็คือตามความเป็นจริงนั่นแหละนะครับ เช่น ในตัวอย่างนี้ก็จะมีบริษัทที่ชื่อว่า อี ดี เอ นะครับ ก็ประกอบด้วย อี ดี เอ Office แล้วก็มีชั้นที่หนึ่งนะครับ ในชั้นที่หนึ่งก็มีมิเตอร์ตัวที่หนึ่ง ถ้าเรามีชั้นที่สองเราก็ add เข้ามานะครับ add equipment เข้ามาแล้วก็กำหนดเป็น floor สอง แล้วก็เพิ่มมิเตอร์สองเข้ามาครับ เราสามารถกำหนดวิธีการคำนวณ consumption นะครับ cost แล้วก็ carbon footprint รวมทั้งสูตรการคำนวณอื่นแล้วแต่เรานะครับ trigger นี่ก็คือเราจะมีการเก็บข้อมูลจากมิเตอร์นะครับทุกช่วงเวลากี่นาทีกี่วินาทีเป็นต้นนะครับในตัวอย่างนี้ก็คือ สิบห้า นาทีนะครับแล้วก็มีการคำนวณ Energy Star เช่น cost ของเราเนี่ยนะครับ เราก็สามารถกำหนดได้ว่าหน่วยไฟฟ้าของเราหนึ่งหน่วยเนี่ยนะครับ มีมูลค่าเท่ากับเท่าไหร่ คิดเป็นค่าใช้จ่าย เช่น สองจุดห้า ดอลลาร์ หรือถ้าเป็นประเทศไทยนะครับ เราก็สามารถกำหนด rate ได้ เช่น rate ทั่วไปก็ศูนย์หน่วยถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ หน่วยนะครับ ก็ใช้คิดค่าไฟ สามบาท ยี่สิบสี่ สตางค์นะครับ ต่อหน่วยนะครับ ถ้าในเดือนนั้นเกิน หนึ่งร้อยห้าสิบ แต่ยังไม่เกิน สี่ร้อย ก็คิดหน่วยละ สี่บาท ยี่สิบ นะครับ ถ้าเกิน สี่ร้อย เป็นต้นไปก็หน่วยละ สี่บาท สี่สิบ Consumption นะครับก็สามารถใช้ในงานต่างๆ เช่นงานทางไฟฟ้า แก๊ส water ลม เป็นต้นนะครับ รูปแบบของ Report ที่ได้นะครับ ก็คือเป็น Report แบบ Real Time และ History นะครับ เช่น อันนี้เป็นข้อมูลราย สิบห้า นาทีนะครับ ว่าในระยะเวลา สิบห้า นาทีเนี่ยกิโลวัตต์อาวที่ใช้ไปนะเท่าไหร่นะครับ เราสามารถที่จะเลือกช่วงเวลาได้นะครับ เลือกได้ทั้งวันที่และเวลานะครับ หรือเลือกว่าจากวันที่ที่เราเลือกนะหรือว่าจากณขณะเวลาปัจจุบันนะครับ ย้อนหลังไปกี่ชั่วโมงนะครับ จะเอาข้อมูลมาดู อันนี้ก็จะเป็นแบบ hourly นะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็น consumption เมื่อเราเอาเมาส์ไปชี้ก็จะปรากฏตัว consumption สรุปให้เราว่าในบริษัทเราใช้พลังงานไปเท่าไหร่นะครับ เราจะคิดเป็นค่าไฟฟ้ากี่บาทก็ได้นะครับ เป็น carbon footprint อะไรต่างๆเหล่านี้ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็น raw data นะครับ ก็คือข้อมูลทุกช่วงเวลา สิบห้า นาทีนะครับ ที่ได้มาจากมิเตอร์ ประโยชน์ของ Energy Analytics ก็คือทำให้เราสามารถออกแบบระบบบริหารการจัดการนะครับมอนิเตอร์แล้วก็แจ้งเตือนนะครับ ได้โดยที่เราไม่ต้องพัฒนาระบบคำนวณกิโลวัตต์อาวเพราะว่ากิโลวัตต์อาวจากมิเตอร์เนี่ยมันจะมาเป็นแบบบวกเพิ่มไปเรื่อยๆ ใช่ไหมครับ เราสามารถที่จะให้ตัว Energy Analytics ซึ่งเป็นส่วนขยายของ GENESIS หกสิบสี่ เนี่ยคำนวณอัตโนมัติว่าต่อวันต่อเดือน เป็นเท่าไหร่ต่อชั่วโมงเป็นเท่าไหร่ ยิ่งกว่านั้นในแต่ละมิเตอร์นะครับที่เรา add เข้ามานะครับเรายังสามารถที่จะระบุได้ด้วยว่ามิเตอร์ของเราเนี่ยเป็นแบบ cumulative difference point หรือว่า cumulative with rollover นะครับผม cumulative ก็คือบวกเพิ่มไปเรื่อยๆ เหมือนมิเตอร์ทั่วไปที่เราซื้อมาใช้กันนะครับ ส่วน differential ก็คือแบ่งช่วงเวลานะครับ ส่วน point ก็คือณเวลานั้นๆได้วัดได้กี่หน่วยนะครับ เช่นเป็นหน่วยของกิโลวัตต์เป็นต้นนะครับ โดยทั่วไปของเราในที่เราใช้กันอยู่นะครับก็จะเป็น cumulative with rollover นะครับ เมื่อเราเลือก cumulative with rollover ซึ่งเป็นมิเตอร์แบบบวกเพิ่มไปเรื่อยๆนะครับ เมื่อถึงณจุดเวลาที่มันจะต้อง reset ตัวเองเราก็สามารถกำหนด rollover ได้ เช่นอันนี้คือ เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ เมื่อถึงตรงนี้แล้วก็จะมีการ reset เป็นต้นนะครับเราก็สามารถกำหนดเข้าไปได้ เพราะว่ามิเตอร์แต่ละตัวนะครับมีค่า rollover เนี่ย value เนี่ยไม่เท่ากัน ดังนั้นตรงนี้ก็ยืดหยุ่นสำหรับเรามาก เมื่อเราใช้ Energy Analytics นะครับเราก็จะได้ความสามารถของ GENESIS หกสิบสี่ มาครบนะครับ ทั้งกราฟิก แผนที่ดาวเทียม และอื่นๆอีกมากมายนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากและสวัสดี